ยิ่งใกล้ยิ่งฟิน โอ้ พระสุริยะทรงกฎของฉัน
เชฟ เอ้า จิ๋วอะ จิ๋วไปไหนอะ อาการไม่ดีเหรอ ต้องนอนโรงพยาบาลเลยเหรอ เป็นไรอะ
ไม่ได้กลับมาที่นี่ แล้วไปไหนอะ
หมายถึงใคร หมายถึงจิ๋วปะ
ก็ไหนบอกว่าไม่มีที่ไปไง ไม่อยู่ไหนของเขาเนี่ย
โอ้ยเขายังชั่ว ตกใจหมดนึกว่าตายซะละ
ตามใจไว้ยไปไหนก็ไป
เอ้า ได้ไงเชฟ
ทำดีสุดแล้วอาทิตย์
นี่ เด็กนั่นอะไม่มีเลยสักบาทนะ ในกระเป๋ามีแค่มือถือเองนะ
พาไปหาหมอก็แล้วจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลก็แล้ว นี่ประกันสังคมก็ไม่ได้เบิกสักบาทนะดีกับพนักงานขนาดนี้จะหาเจ้านายสุดยอดแบบนี้ที่ไหน
เชฟ ไม่ได้ ตามหาจิ๋วก่อน
โอ้ยตามใจไม่สนแล้ว
เฮ้ย
ไหนก็ไปไป
นี่เชฟ เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ เชฟ แล้วจิ๋วอะ
ยิ่งใกล้ยิ่งฟิน โอ้ พระสุริยะทรงกฎของฉัน
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยใส่เสื้อทำไมอ่ะโอ้ยอย่าเพิ่งใส่สิ โอ้ยโอ้ยอาย
รู้ว่าเธอ จะมีที่ไปอยู่แล้ว และหลอกฉันมาตลอด โอ้ย ตอนอยู่ก็ระแวง ตอนไม่อยู่ก็กังวล โอ้ยไม่รู้แล้วเว้ย
โอ๊ย โอ๊ยทำอะไรก็ไม่ได้ โอ๊ย นี่ทำไมฉันต้องมาออกจากร่างยายจิ๋วตอนนี้ด้วยเนี่ยฮะ ไม่มีเวลาแล้วอะ ต้องไปสิงคนอื่น ใครก็ได้ ใครก็ได้ที่อีตานี่จะยอมมีอะไรด้วย <laughs>